สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam ครับ วันนี้มีสถิติมาคุยกันนะครับ สถิติเนี่ย ก็ มีหลายอันมากนะครับ ก็จะเริ่มจากที่แบบ น่าสนใจแล้วกันนะครับ ก็มี มีนักเตะคนหนึ่งนะครับ ในทศวรรษนี้นะครับ ที่ยิงเฮตทริกได้แบบ สี่ลีกด้วยกันนะครับ เป็นคนเดียวนะครับ ที่ยิงได้สี่ลีก ครับต่อมาก็เป็นการได้ประตูจากการเตะคอร์เนอร์ครับ ตั้งแต่เดือน อ่า มกราปีที่แล้วนะครับ ครั้งแรกที่ได้ประตู แล้วก็ กองหน้านะครับ ที่จับบอลได้น้อยที่สุด นะครับ ในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ ตั้งแต่มีการบันทึกสแตทมานะครับ แล้วก็มี คู่หูดูโอนะครับ ที่ยิง ยิงด้วยกันนะครับ ในเกม สามสิบ ครั้งนะครับ ต่อมาก็ มี ผู้จัดการทีม ผู้จัดการทีมที่สามารถ เอาชนะเป๊ป ในเอติฮัดได้นะครับ ครั้งแรก คือใครนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใครคือผู้รักษาประตูนะครับ ที่ แอสซิสต์บอลได้นะครับ หลายครั้งเลย ครับผม ก็มาดูกันนะครับ ที่คนแรก คนแรกก็จะเป็น คุณคิดว่าใครครับที่จะยิงเฮตทริก ลีกวันได้นะครับ ลีกวัน บุนเดสลีกา นะครับ พรีเมียร์ลีก ลาลิก้า นะครับ ลอง ลองคิดดูว่ามีใครลอง ลองคิดดูนะครับ ก็ นี่นะครับ คนที่เพิ่งย้ายไปจากอาร์เซนอลเลย ย้ายอาร์เซนอลเลย อ๋อ เริ่มออกแล้ว ย้ายจากอาร์เซนอลไปบาร์ซ่านะครับ ย้ายจากอาร์เซนอลไปบาร์ซ่าก็จะเป็น โอบาบิยองนะครับ แพทริก โอบาบิยอง ยิง เฮตทริกให้กับทีมนะครับ ต่อมา ทีมที่ได้ประตู ได้ประตูจากลูกเตะมุมนะครับ ก็มีอยู่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนมกราก็คือ ไม่ใช่ทีมไหนครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นแหละ ก็แมนยูไม่เคยได้ลูกเตะมุมเลยตั้งแต่ ปีมกรานะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คิดดูดิ แบบนาน นานมากแค่ไหนแล้ว คือจริงๆ พวกลูกพวกเนี้ย ลูกเตะมุม ลูกฟรีคิก อะไรพวกนี้มันจะต้องเป็นแบบ จุดเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนได้ นะครับ อ่า ต่อมานะครับ คนนักเตะที่ ได้สัมผัสบอลน้อยที่สุดใน เก้าสิบ นาที ตั้งแต่มีการบันทึกมานะครับ ปี สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ ที่มีการบันทึกมา คิดดูว่าใคร เคยอยู่แมนยูด้วยนะ เคยอยู่แมนยู แล้วก็เคยอยู่ แล้วก็ย้ายออกไปเล่นซีรีส์เอครับ ซีรีส์อาร์ อิตาลี แล้วก็กลับมาพรีเมียร์ลีกนะครับ คนนั้นก็คือ ลูกากูนั่นเองนะครับ ว่าลูกากูนี่ไม่ไหวแล้วล่ะ ผมว่ากับบอลพรีเมียร์นะ เอาจริงๆ เพราะว่า ตอนที่แกอยู่แมนยูใช่ไหม แกก็เล่นไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็พอแกไป อินเตอร์เล่นได้นะครับ ไปอยู่นู่นเล่นได้นะ บอลอาจจะแบบ ทางนู้นเป็นบอลแบบคุมเชิงคุมโซนมากกว่า แต่แมนยู อ่า ใน พรีเมียร์มันจะแบบ ทุกอย่างอ่ะ บี้ด้วยอะไรด้วยนะ หลายอย่างมันก็ เล่นไม่ได้นะครับ ลูกากูเล่นไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ดูโอนะครับ คู่หูดูโอที่แบบ ยิงด้วยกัน สามสิบ ครั้งนะครับ สามสิบ นัดอ่ะ คุณคิดว่าจะเป็นใคร สีแดงๆ สีแดง อ่า สีแดงมีใครบ้างนะครับ สีแดงมีทีมไหนบ้าง ทีมเดียวครับ ลิเวอร์พูลครับผม ว่าเป็นซาร่ามาเน่นะครับ ที่ ช่วยกันยิงนะครับ สามสิบ ครั้ง เยอะมากนะครับ ส่วน เป๊ปนะครับ เป๊ปแมนซิตี้ที่แพ้ ในบ้านนัดแรกฤดูกาลนี้นะครับ ให้กับกุนซือของสเปอร์ แพ้ให้กับกุนซือสเปอร์นะครับ คนแรกก็คือ คอนเต้นั่นเองนะครับผม เป็นแบบ ผีเข้ามากนะครับนัดนี้ สเปอร์แบบ แพ้มาแล้วสามนัดอะ มึงมายิงนัดเนี้ย ใครจะเอาเข้ามาวะ เคนซอนเนี่ย ผมก็ แอบมองๆอยู่แต่ก็แบบก็ไม่กล้าเอาเข้ามา เพราะมันเจอสเปอร์ไง เจอหนัก สรุปสเปอร์ เคนยิงไป สิบสาม คะแนน ซอน สิบ คะแนน บางทีก็ต้องเล่นทีมแหวกๆนะ จะสนุกนะครับ ที่ตัวที่มันเหมือนกันมันก็ไม่สนุกผมว่านะ ต่อมา ผู้รักษาประตูที่แอสซิสต์นะครับ เท่ากับ โจต้ามาเน่นะครับ หรือว่าเทโก้เนี่ยก็คือ อลิสันนั่นเอง แอสซิสต์ลูกหนึ่งแล้วนะ อ่า โอเค ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าไม่อยากมีสถิติหรือว่า ใครมีอะไรที่แบบ น่าสนใจนำเสนอมาได้นะครับ โอเค ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ